หยิบเองเลยนะไม่ต้องให้บอกเลยมาทางนี้ อ่าไปเอามาอีกไปเอามาอีกไปเอามาอีกถุงนึงยังไม่เสร็จมาเอามาให้แม่ เอาหยิบมาอีกหยิบมาให้หมด ได้ไหมลูก เอามา เลือกด้วยนะไม่ใช่ขนมแม่ไงกาแฟไง เห็นปะ เลือกแต่ถุงขนมมาทุกคนอ่ะไปอีกยังไม่หมด ไปอีกอีกถุงนึง อันนั้นก็ของแม่กาแฟก็ของแม่ลูก มีการเลือกเอาถุงขนมมาด้วยนะเนี่ยเห็นไหมขนมอีกเห็นไหม อ่าแล้วกาแฟลูกกาแฟคะ อีกอันนึงไปเอากาแฟมาก่อน กาแฟแม่ล่ะ นั่นแหละเอามาถุงเจาะไหม อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อ่านั่งลง นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆโอ้ยสวัสดีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโอ้ยเบาสิน้องไม่แย่งหรอกอ้าวไป ไอ้นี่อยู่ข้างๆเนี่ยตัวน้อยเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็มาแย่งมาตอดขอด้วยขอส่วนแบ่งด้วยใช่ป่ะ อืมอาบน้ำแล้วหอมไหนขอดูดิดูดิขอดูซิดูหน้าดิขอส่วนแบ่งด้วยไม่ได้ทำอะไรเลย สิ โอ๊ยอันนี้อะไรอะคะเพลิน พี่จ๋าเดี๋ยวก่อนแม่ถอดเสื้อก่อนให้แม่ถอดเสื้อก่อนกินข้าวไหมกินข้าวไหมไอ้จิ๋วเสื้อพี่ขาดไอ้จิ๋ว โอ๊ยพาเพลินมาให้แม่ถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนไปกินข้าวเย็นกันข้าวเย็นข้าวเย็นข้าวเย็น เอาไปรอที่ประตูไป ไปไอ้จิ๋วอย่าไปแย่งพี่ ไปแม่เปิดประตูแล้ว โอ๊ยตายละตายละดูดูมันนะ ดูมันเอาไปพาเพลินค่อยๆไปไม่ทึบแม่เออไปค่อยๆลงนะลูกนะจิ๋วรอแม่ก่อน รอแม่ก่อน ดูนะ เฮ้ยก็บอกให้รอก่อนน่ะ เนี่ยประตูอาซาป๋า อ้าวจะพังนะออกไปแล้ว ทางนู้นเลยค่ะเพอเอาชามข้าวไป เอาชามข้าวไปก่อนไหนชามข้าวอยู่ไหน ชามข้าวหนูอยู่ไหนพาเพลิน พาเพลินมาเอาชามข้าวนี่ชามอยู่นู่นไป เอาไปให้แม่ในครัวเลยไอ้จิ๋วไปข้ามเลยมาไปเลยเข้าไปในครัวนู่นไปในครัวนู่น ไปเลย โดนพี่เพลินทิ้งไว้ไว้โดนพี่เพลินทิ้ง พี่เพลินเขา ลงไปนอนห้องลุงเล็กแล้วเมื่อกี้ ตามแฟนลุงเล็กเข้าไป เออไปยืนอยู่กับลุงเล็กแล้วไว้ไว้ตัวเองมัวแต่อึอยู่พี่เพลินเขาไม่มาแล้วคืนนี้นอนกับป๊ากับแม่นะ นะ นะ เอาไป ไป ไปไปไปไหนหนูจะไปไหนจะไปหาพี่เพลินเหรอ เหรอจริงอ่ะหนูจะตามพี่เพลินไปเหรอ เออเดี๋ยวพี่เพลินขึ้นมาพร้อมป๊า เดี๋ยวพี่เพลินขึ้นมาพร้อมป๊าเขาแวะไปเล่นกับกับแฟนลุงเล็กแป๊บเดียว เออ น่าสงสารน่าสงสาร ทำไมอ่ะ ทำไมนะ ขนมปลอบใจเหรอ เดี๋ยวนี้มีมุกงี้ด้วยเหรอ เหรองั้นนั่งลงงั้นนั่งลงก่อน นั่งลงสวยๆทำยังไง นั่งลง หันษานั่งลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ก่อน โอเค อ่ะ ค่อยๆเห็นไหมจิ๋วมันมันกินช้าอ้าวมาแล้วพี่เพลินมาแล้ว ไป เอาสักดอกสิเอาสิเนี่ยเขาเขากลับมาแล้วเนี่ยเอาสิต้อนรับเขาสิ เอาสิ เออ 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 เมื่อกี้ก็เล่นไปแล้วนะ โอ้ยพาเพลิน น่ะน่ะ ยังอีก ดูมานะ เนี่ยดูดิดูดู เอองั้นเล่นกันไปเลยแม่นอนละ หมดแล้วไม่เล่นแล้วนะนอนรอป๊าไปเลยนะ เข้าใจป่ะเนี่ย เนี่ย เนี่ย นะนอนแล้วนะ นะ จิ๋วว่าจิ๋วอยู่ไหน นี่แยกย้ายกันแล้วหลังจากไฟกันเมื่อกี้นี้ นี่แล้วดูทำหน้าปากเปียกแน่เลย ใช่ไหมหันสากินน้ำเลอะหรือเปล่า นั่นไง กินน้ำเลอะเลยอ่ะเปียกอ่ะกินน้ำเปียกอ่ะ ดูทำหน้าดิ หน้าตามีเบิกบานแจ่มใสเบิกบานบ้างมะ ฮะหันษาเดี๋ยวเดินมาหาแม่ดิ เดินมาให้แม่ดูปากดิ มาขอดูดิพาเพลินไม่ต้องลุกแม่ให้น้องลุก ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแม่ไม่ต้องการดูพาเพลินเห็นแล้วเห็นพาเพลินแล้วไง จะลุกมาทำไมเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเก่าเกมลุก ให้แม่ให้ลุกมาเนี่ยก็จะเอาขนม ไม่เอาลูกมาไม่ดูดูน้องเปียกเป้าปากอะ่ะ เห็นไหมเปียกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาเล่นขนาดนั้นเออขอดูใกล้ๆแค่นี้แหละเออเด็กดีอ่ะรอดูป้ารอป้ามานะดูที่ป้ามาแล้วป้าเบอร์นู่นที่ประตู ดูที่แบบป้ามาป่ะใช่ไหมใช่เสียงป้าป่ะเอ้ย จ่อมเข้ามาในโทรศัพท์ทำไมอ่ะ แล้วเนี่ยดูเห็นไหมเนี่ยเห็นทุกคนเห็นไหมกินน้ำมาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเต็มปากเลยเนี่ยไอเด็กดื้อเนี่ย ไอเด็กดื้อไอเด็กดื้อ เด็กดื้อ ส่องเข้าไปในปากเลย เอออันนี้ก็รอแม่ให้ขนมไปแล้วเมื่อกี้นี้ที่ขึ้นมาอ่ะทำไมเอามือมาทำไมสะกิดทำไม ไม่เอาไม่แท้มือไม่แท้มือ หันษาไม่เล่นมือ น่ะ น่ะดูมัน เนี่ยจะแทะมือ เนี่ยเห็นไหม มันมาแทะตอนโตหรือไงวะเด็กๆไม่นั่นอ่ะ ฮะ ฮะ ไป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  น่ะไอ้จิ๋ว จะแทะทำไมมืออ่ะ เออน่ะน่ะ นี่ยกมือดุอยู่นะไม่ได้ขอไฮไฟ รู้เปล่า เออ ไปนอนไปนอนรอป้านู่นเออเฮ้อ